สวัสดีครับ พบกับผมรันจาก Guild TrustYou นะครับ วันนี้มาพบกับเกม Dragon Nest Thailand นะครับ กับอาชีพใหม่ที่ชื่อว่า Machina นั่นเองครับ หรือจะเรียกว่าน้องแมวเหมียวก็ได้นะฮะ Machina นะครับก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเน้นไปที่การโจมตีด้วย combo ของ skill นะครับ แล้วก็มีความว่องไวพอสมควร แต่ในความคิดผมว่ามันช้าพอสมควรเลยนะ ถ้าเทียบกับ Assassin อะไรอย่างนี้นะ ก็ stat นะครับก็จะคล้ายๆกับ Assassin เลย แต่ว่าจะมีความทนทานสูงกว่าอย่างมากนะ อ่า Str เริ่มต้นเน้นไปที่ AGI นะครับ แล้วก็จะมี Strength เป็น Str รอง นะครับ INT นี่คงไม่ต้องใส่นะ เพราะว่าไม่จำเป็นเลย แล้วก็จะมี VIT ที่ค่อนข้างสูงพอสมควรสำหรับอ่าตัวละครสายผู้หญิงนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนดีกว่านะ ก็ Machina นะครับก็จะแบ่งเป็นอ่า เป็นอีกอาชีพหนึ่งตอนเลเวลเลเวลสิบห้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนนั้นนะ ตอนนี้ก็ดู skill คร่าวๆไปก่อนนะ มีอะไรบ้างเอ่ย โอ้โห เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็รู้เองนะว่ามันทำอะไรได้นะ เดี๋ยวไปลองเล่นกันเลย อ่า เดี๋ยวเราเริ่มเริ่มตั้งแต่สร้างตัวละครกันเนี่ยแหละนะ โห โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งตัวดีกว่า ทรงผมนะผมก็เลือกไปแล้ว น่าจะเป็นทรงนี้แหละ ใช่หรือเปล่า เมื่อสร้างตัวละครเนี่ยจะเปลี่ยนทรงผมแล้วจะเปลี่ยนหูไปด้วยนะ แต่ว่า จะค่อนข้างมีหลายทรงที่จริงแล้วอ่ะมันมีอยู่แค่สามทรงนะ แต่ว่าไอ้ที่เปลี่ยนแปลงจริงๆอ่ะมันคือส่วนใบหูนะ นะ อ่ามีรู้สึกว่าจะมีอยู่ทั้งหมดกี่ทรงนะ อ่าสามทรงนะ เนี่ยนะ มีแค่สามทรง อ่าผมก็เลือกทรงนี้แหละ หูนี้ด้วยนะ เซิร์ฟก็ไวท์ดากอน โอเค หน้าก็จะมี อ่า <laughs> อันนี้มันหน้า มันหน้าตัวอะไรหน้าเสือเหรอ หรือหน้าแมว โอเค ผมเอาหน้านี้ดีกว่า สีผมก็ เออ สีอะไรดี มันต้องสีอะไรอ่ะ สีชมพูแล้วกันนะ เรามาแบบสีชมพูไปเลยดีกว่า ผิวขาวไปเลย ลูกตาก็ อ่า สีดำไปเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผม ชุดนี่มันมีกี่สีนะ อ่ามีหนึ่งสองสาม สี่อ่าสี่ ห้า อ่ามีห้าชุดไอ้ยมีห้าสีนะ แล้ว สีอะไรดีสีดำดีกว่านะเราเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสีแดงสีแดง อ่ะมันเปลี่ยนอะไรอ่ะ ถุงมือเหรอมองไม่เห็นอยู่แล้วนะ อืมชุดแดงไม่เอา <laughs> ชุดดำดีกว่า มาดำทั้งตัว ไอ้ตรงนี้ผมดูไม่ได้นะเพราะว่า เอ่อไอ้อาวุธรองเนี่ยมันบังเอาไว้นะ มันว่าช่างมาแล้วกันเนาะ อ่ะอ่ะ ถุงเท้าขาวไปแล้วกันถ้างั้น อืม โอ้โหชุด ตัวละครนี้ค่อนข้างน่ารักนะครับผมก็ <laughs> ค่อนข้างชอบพอสมควรเลยนะ เออก็โอ้โหชุด Guild ดูดีนะ คือมันดูดีอะชุด Guild เออเอาเป็นว่าเดี๋ยว เริ่มกันดีกว่าเอาลืมสร้างเออลืมชื่อมา ชื่อผมก็เดิมๆครับ Runkito แต่ว่า Runkito นี่ผมตั้งไปแล้ว ต้องเติมนะเอาเป็น อ่ะมิโนริแล้วกันนะ Runkito มิโนริ <laughs> โอเคเราก็ได้ชุดแล้วนั้นได้ชื่อแล้วได้ แต่งเรียบร้อยแล้วไปกันเลยดีกว่า นี่ โอเคไปกันเลย ก็เนื้อเรื่องก็เริ่มมาที่เรือขนส่งนะเรือที่พาเราไป desert นั่นแหละนะ ใช่พวกเราก็ใช้เรือสินค้าที่ล่มนะ มีมีการต่อรองเลยนะ โอ้โห จะโหดร้ายกับสาวน้อยเกินไปแล้วนะ แบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ แบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ ทำร้ายสาวน้อย โอเคนะก็เข้ามาข้างในฟิลกันแล้ว โอ้โห โอ้โห เสียง อ่ะเป็นไรอะตบเหรอ ตบ อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ รู้สึกว่าจะค่อนข้างเล่นยากนะตัวละคร เพราะตัวละครนี้ค่อนข้างเน้นไปทางคอมโบนะ ท่าอะไรเนี่ย อ๋อโอเค เดี๋ยวคุยกันดีกว่า ไม่ไม่ขออ่านแล้วกันนะ โอเคนะก็มาที่เมืองแพรรี่ทาวน์แล้วนะ ซึ่งอะไรเนี่ย อุดมไปด้วยสมาชิก ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ หรือว่าผมมาผิดเวลานะ โห หัวชมพูเต็มเลย ลุงเงี้ยสีอื่นดีกว่า นะ แต่ คือในความคิดผมผมว่าไอ้ผมสีชมพูเนี่ยมันดูดีที่สุดแล้วนะ นี่หัวชมพูเต็มเลย นะ เอาเป็นว่าช่างมาแล้วกัน เอาวาร์ปไปไม่ได้เหรอ ก็เนื้อเรื่องมันผมก็พอรู้มาคร่าวๆนะ เพราะว่า ก็เคยแบบแอบศึกษาในเซิร์ฟนอกมาก่อนนะ ก็ไม่ขออ่าน quest แล้วกันนะ
วันนี้อากาศดีนะ ข้าจะไม่ดับไฟของเตาหลอมเด็ดขาด
ข้าจะไม่ดับเตา เอ๊ะ เดี๋ยวตัวอะไรอ่ะ อ๋อ มี เดี๋ยวนะ ผมเห็นอะไรแปลกๆนะ อ๋อ แล้วไปครับ นึกว่ามีตัวหัวนะ โอ้โห เต็มเลย ทีนี้ นะฮะ ก็ในแพรี่ทาวน์นะครับ Channel หนึ่งก็อุดมไปด้วย Machina หลากหลายเผ่าพันธุ์นะ แล้วก็มีแอสสุดหล่อวิ่งผ่านมาด้วยนะ ชุดสวยอ่ะ ขออนุญาตส่องนะครับ ชุดแคสเราไม่มี เราไม่ได้เติมเงินมาซื้อนะ ก็ คงต้องอดต่อไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลงดันกันดีกว่านะ เรื่องชุดแคสช่างมันก่อน เดี๋ยวมาดู skill กันก่อนดีกว่า skill มีอะไรบ้าง skill นี้อะไรอ่ะ ตบเหรอ ตบแล้วต่อย อันนี้อะไร ต่อยทีเดียวรู้เรื่องนะ อันนี้มัน อะไรเนี่ย ไซตามะนี่หว่า ใช่ไหม ไซตามะเนี่ย ต่อยหมัดเดียว อันนี้เป็นการอะไร พุ่งเข้าไปอ่ะ แล้ว แกว่ง อ่ะ เดี๋ยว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  รู้สึกว่า เดี๋ยวนะ ยังไงกดยังไงวะ ยังไงใช้ยังไง อ่ะ ช่างมันแล้วกันนะ ผม <laughs> ยังไงผมก็คงไม่ค่อยได้ใช้ท่านั้นเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปลงกันเลยดีกว่า เออ มันมีอะไรแจกบ้างเนี่ย กล่องเวลกับเลือด ยาเพิ่มเลือด อ่ะ โอเค เข้ามาแล้วนะ <laughs> ผมชอบท่าตบเนี่ย อ่า ยังเหลือ ยังเหลือ รู้สึกเหมือนจะหนักมือเนาะ เพราะว่า <laughs> แขนของ Machina เนี่ยเขาขาดนะ ก็เลย อ่า ได้อะไรนะ เขาเรียกว่าไงดี เมีย Professor K เนี่ย อ่า ก็เป็นคนสร้างแขนใหม่ให้ หรือ Professor K เนี่ยอาจจะเป็นคนสร้างให้เองนะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันชาร์จได้ด้วยนะ ท่าไหนวะ ลืมไปละ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้ผมก็มั่วๆไปนะ อ๋อ ท่าเมื่อกี้นี่เอง แต่ว่าต้องปล่อย skill ไปนะ หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะ แล้วก็คลิก อย่างนี้นี่เองนะ อือหือ หัวโหด หัวโหดนะ โอ้โห ก็ไม่ได้เล่นนานเลยนะ <laughs> ถึงขั้นลืม เอายังไง อ๋อ อ๋อ ผมลืมไปว่า Dragon Nest เนี่ยเขาเปลี่ยนระบบตรงนี้ใหม่ เพราะว่าผมไม่ได้เวลนานแล้วนะ ค่อนข้างลืม ไม่ค่อยได้สร้างตัวละครใหม่นะ ส่วนใหญ่เล่นแต่ assassin นะ สิบแปด อ๋อ คลิกขวาได้ด้วย อลังการนะ skill อือหือ อ๋อแล้วก็พวกชุดนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นลักษณะเดียวกันหมดใช่ไหม คือเป็นลักษณะของวอลใช่ไหม สวมใส่ได้ทุกอาชีพหรือเปล่า เอา Machina ก็ใส่ได้ฮะ เดี๋ยว โอ้โห ยังไม่ใส่ดีกว่า
กกกำลังลาดตระเวนอยู่อะไรผิดปกติข้าข้าข้าไม่ได้ทำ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 อะไรอยู่เลยนะ
โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เมืองกันนะ เออผมก็ยังไม่ได้เอาตัวละครตัวนี้เข้า Guild เลยนะ เดี๋ยว เล่นไปสักพักเดี๋ยวค่อยเอาเข้าดีกว่า โห เวลสี่เลยเหรอ อ่า skill ใหม่ skill ใหม่ อ้าว passive หรอกเหรอ อ่าเอาเป็นว่า up ไว้ก่อนดีกว่านะครับ <laughs> สมควร up ไว้ อ่าแล้วก็ไอพี่เสือตัวนี้นะ <laughs> เรียกพี่เสือนะ พี่เสือนี่ก็จะเป็นอ่าอาจารย์สอน skill เรานะครับ หรือก็คืออาจารย์เราเนี่ยแหละนะ ก็ยังดี assassin แล้วกันนะ อย่างน้อยก็ยังมีอาจารย์เป็นเสือ assassin นี่เป็นแมวเลยนะ แล้วก็แขนกลทั้งคู่ด้วยนะ ตัวนี้ก็เป็นแขนไม้เลย <laughs> รู้สึกอนาถเหลือเกิน ต้องเรียกว่าด้วนทั้งคู่นะ กิจกรรมอะไรอะ รับๆไว้ก่อนนะ
เรากำลังหาคนที่จะมาช่วยกันรักษาความปลอดภัย
ลงดันอีกแล้วนะ เอาปะเดี๋ยวไปลงดันกันอีกสักหนึ่งดันนะ
เราจะต้องรักษาความปลอดภัยของเมืองแพรรี่ไว้ให้ได้ เราจะสู้จนกว่าความสงบสุขของหมู่บ้านจะกลับมาอีกครั้ง
เนี่ยมาทำอะไรในป่ากันเนี่ยฮะมาจิ้นกันหรือไงเนี่ยสองคนเนี้ย แหมอ๋อคนนี้ก็แอบดูนะสองคนนั้นทำอะไรกันนะ เขาอาจจะเป็นคู่ชีวิตกันก็เป็นได้นะ ผมชอบท่ากิ้งหลบมากเลยท่ามันดูน่ารักดี โอเค อ๋อผมยังใช้ท่านั้นไม่เป็นเลยนะ ท่าน่ารักเนี่ย รู้สึกนี่จะบ้าพลังพอสมควรนะตัวละครตัวนี้ นะ ก็ได้ข่าวว่าเป็นสาวถึกสาวน้อยถึกทนทานนะครับแล้วก็บ้าพลังด้วยนะ แหม สมควร นะ สมควรเป็นสัญชาตญาณสัตว์ป่าจริงๆ รู้สึกว่าตั้งแต่ปรับแพทใหม่มานี่จะเวลสบายขึ้นเยอะเลยนะ มันไม่เชิงไม่เชิงว่าเวลเวลขึ้นเร็วหรือว่าอะไรนะแต่ว่าคือแบบ ดันมาลงสบายขึ้นอะแต่ว่า มันไม่สามารถลงพวกระดับสูงๆได้ไงแต่ว่า ในความคิดผมผมว่ามันดีดีพอสมควรครับเพราะว่ายังไงดีมันเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ๆที่อ่าที่เล่น Dragon Nest เนี่ยหรือเพิ่งเคยสมัครมาเล่นเนี่ยอ่ามันก็ทำให้ดูแบบสบายขึ้น <laughs> ผมชอบท่านี้มากนั่งทับ ช่วงหลังๆมาอาจจะบังคับตัวละครได้ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่า เอ่อผมไปเล่น พี เอส โอ สอง มานะก็เลยทำให้แบบ บังคับตัวละครใน Dragon Nest ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ โอเคก็จบอีกดันแล้วนะฮะ ผมอาจจะพูดน้อยหน่อยนะ เพราะว่าไม่ค่อยมี อ่า ไม่ค่อยมีคำพูดอธิบายอะไรมากนะ สำหรับ อ่า สำหรับในคลิปนี้ เพราะว่า เรียกว่าไงดี <laughs> ผมก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากนะ ก็ยังแบบเดาๆทางเล่นไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเวลสิบห้าก็จะไปเปลี่ยนเลเวลกัน แต่ว่า คลาสสามนี่สิ เลือกยากว่าจะเล่นอาชีพไหนนะ เพราะว่ามันจะแบ่งเป็นอาชีพ ที่แบบว่าเน้นโจมตีแล้วก็ เน้นป้องกันนะ จะมาแนวเดียวกับ Guardian นะ Guardian ที่ว่าเน้นป้องกันอะไรอย่างงี้ ส่วนตัวโจมตีก็จะเน้นไปเหมือนแบบ เหมือน Barbarian อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่า โจมตีหนัก แต่ว่าผมไม่ขอเปรียบกับ Barbarian แล้วกัน ผมถือว่าเป็นตัว damage ตัวหนึ่ง นะ ก็มันมันบ้าพลังอ่ะ <laughs> ผมก็เลยเปรียบกับ Barbarian ประมาณนั้น นะครับ ส่วนผมเองผมก็จริงๆเป็นคนชอบเล่นตัวละครบ้าพลังอยู่แล้ว แต่ว่า <laughs> คือไหนๆมันก็เป็นผู้หญิงอ่ะ เออมันก็ควรแบบว่า สงบเสงี่ยมหน่อยนะ ผมอาจจะเล่นสายป้องกันก็ได้นะ ป้องกันพวกเพื่อนๆหรือลูกกิวอะไรอย่างงี้นะ ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปครับ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมคงพอไว้แค่นี้แหละนะ เดี๋ยวกลับไปที่เมืองกันก่อน โอเคนะ เดี๋ยว ขอเปิดกล่องหน่อยดีกว่าว่า <coughs> กล่องมีอะไรก่อนจะลากันไปนะ อ่า อันนี้คือกล่องที่ผมได้มา อ๋อ รู้แล้วมันคืออะไรนะ อ่า เดี๋ยวมาเปิดกล่องเลเวลดีกว่า นี่ได้อะไรมาเอ่ย มานารีคอฟเฟอรี่ เออ อ๋อ เขาเปลี่ยนรูปแบบของกล่องเลเวลนั่นเองฮะ ใช่ไหม อ๋อ ใช่ฮะ เปลี่ยนรูปแบบกล่องเลเวลตามที่หนูเฮล่าได้บอกไปนะ <laughs> เอาซะผมงงเลย โอ้มีสัตว์เลี้ยงด้วย อ่ามามามาสัตว์เลี้ยง ชื่อสัตว์เลี้ยงผมก็เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ชื่อ เอ่อ ชื่อหมาผมจะน้องอะไรดี มีหลายน้องเลยกัน เนี่ยก็ น้องแอมเลยครับ ชื่อนะ เป็นน้อง น้องรักของผมอีกคนหนึ่งใน Guild เลยนะ น้องที่น่ารักคนหนึ่งเนี่ยก็ตั้งซะเลย น้องแอม นะ นะ เพราะรักน้องนะครับ ถึงได้เอามาตั้งชื่อ ก็ต้องขออภัยน้องแอมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เนื่องจาก พี่ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรดีจริงๆ นี่ ตั้งว่าน้องแอมซะเลยนะ แหมไหนๆก็ตั้งแล้วขอถ่ายรูปไปซะด้วยนะ อ่าเป็นหลักฐานไว้ว่าเรารักน้องจริงๆเนี่ย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยว คงคงต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ก็เดี๋ยวพบกันตอนเปลี่ยนคลาสเลยนะ โอเคครับ นั้นเดี๋ยววันนี้ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ
안녕.
บ๊ายบาย อันยอง อันยองนะ
어서 와. 안녕. <laughs> 미쳐, 미쳐.